โอเค โอเค และทีนี้ก็มี Minecraft 1.21.2 อีกแล้ว แต่ว่ามีของคนหนึงได้ Minecraft 1.21 จุด 30 ไม่จุด30 ใช่ ไม่ มันแตะยากจังเค จุด30ตัวของมันเป็นแบบจุด2อะ1.21.2 ตัวแล้วก็มี Minecraft 1.21 แล้ว จุด2โอเคแล้วทีนี้มาเริ่มเล่นกัน จะมีพีนั้นด้วยที่เราเล่น Minecraft โหมด Survival โลกนี้ เดี๋ยวโลกไหน มันมีตัวหนังสือนั้นด้วยนะ ตัวหนังสือนี้แต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาดูเช็คดูโลกนี้กันดีกว่า โอเคสงสัยต้องรอโหลดกัน นั่นไงนั่นไง มาอ่านนี่รอกันดีกว่า โอเค ฮะ โอ เคเอารอโหลดโลกนี้ก่อนมันอาจจะมี Herobrine อยู่ตัวไม่เป็นไรหรอก มากลัวมี Herobrine โอ๊บนั่นไงนั่นไง โอ๊บ pickaxe นี่คือ pickaxe ใช่ ตัวเราก็จะสอนวิธี ไม่ต้องไปสนใจนั้น ก็คือเราแล้วเราก็จะสอนวิธีใช้คำสั่ง fill ใน Windows เราสามารถกด Tab ได้ และที่เมงพิกัดของเรา เราก็สามารถใช้แบบ ตัวแบบนี้ได้แบบเนี้ย ตัวแบบตัวเลขมันจะดูมั่นคงกว่า โอเค ก่อนอื่น 10 60 0เราจำแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็แบบทับ ทับ fill แล้วก็ จาก10แล้วก็ ติดลบ60ไหนนี่คือการ fill ของมาก็คือมันเป็นของมาไงเป็นพิกัดของธรรมะ แต่ว่าเราสามารถพิมพ์เป็นตัวเลขที่เราอยู่ได้ แล้วก็ไป โอเคแต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจนั้นและทีนี้ แล้วก็ต้องแบบ ใช่ แล้วก็ต้องขึ้นไปตรงพิกัดที่เราต้องการที่จะ fill เดี๋ยวมาเดี๋ยวนะเราต้องวางบล็อกก่อน โอเค และทีนี้เราก็ต้องจำพิกัดเอาไว้หรือว่าเราทำเป็นตัวเลขแบบนี้ก็ได้ เขียนที่10ก็ติดลบ60แล้วก็0เหมือนพิกัดของเรานะ แล้วทีนี้ก็ทับ fill แล้วทีนี้โอ้พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด แล้วทีนี้เราก็ จากอะไรนะอ๋อจาก10แล้วก็ติดลบ60แล้วโอ้ผิด แล้วทีนี้เราก็เอา0แล้วทีนี้เราก็จะแบบเอาพิกัดอันนั้นมาถึงตรงนี้แล้วก็แบบพิมพ์ตัวลูกศรนั้นนั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็จะใส่อะไรดี เดี๋ยวมาคิดไอเดีย โอ๊ก โอ๊กอะไรเดีย ขอดูกัน ฮะ โอ๊ก อ๋อนั่นไง โอเคแล้วทีนี้ คือแพง ใช่ แบบนี้แล้วทีนี้เราก็ replace แล้วก็ replace การ์ด และที่ก็เริ่มเปลี่ยว นั่นไงถ้าได้งั้น แล้ว ผมขอโทษนะแกะน้อย หรือว่าเราทำอีกแบบหนึ่งก็ได้โอ้ สงสัยต้องพื้นที่ว่างตรงนี้อะไรเนี่ยอะไร สงสัยเราทำแบบนี้ก็ได้ก็คือเราแบบ ใช่ อย่างนี้มาแบบทำให้มันดูสวยๆหน่อย โอเคประมาณ ใช่ ใช่งั้นนั่นแหละแล้วที่ว่าแบบ จากตรงนี้ อบ จากตรงนี้มาตรงนี้ ที่ประมาณนี้ ไอทีก็ต้องจำพิกัดแรกเอาไว้ก่อน ก็คือ ติดลบ15 60หรือว่า15 69โอ เค ทับ ฟิว แล้วก็ อะไรนะ อ๋อดูไม่ได้ อ๋อติดลบ15ใช่ นี่คือพิกัดของทามะนะพิกัดของทามะและที่นี่ก็แบบ ติดลบ6โอ้60แล้วเราก็ติดลบ9ใช่ และทีนี้ ไป และทีนี้ เราก็ต้องแบบ <coughs> 10โอ้15 69เย่ ทับ ฟิว แล้วก็ ติดลบ15แล้วเราก็ติดลบ60อ๋อถูกแล้ว แล้วก็ติดลบอ๋อติดลบ9 โอเค แล้วทีนี้ก็มาตำแหน่งนี้ แล้วทีนี้ก็พิมพ์ว่า โอเค ต้องมา ไม่เบอร์ โอ้ พิมพ์ถูกไหม อ๋อนี่ไงลืมตัว R ใช่งั้นแหละ อุ๊บ ฟุต ไม่ใช่อ๋อนี่ไงนี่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  plank plank โอเคแล้วทีนี้ก็แบบ replace แล้วก็แบบเอาบล็อกอะไรก็ได้ที่เราวางไว้มันจะแบบ บล็อกของหญ้า โอเค ชุบแล้วทีนี้ก็ถัดไป เทดาดูนั่นสิ เทดาดูนั่นสิ มันเปลี่ยนแล้วเย้ แต่ทีนี้ก็เราก็ <laughs> เดี๋ยวมาขอ ตัวหนังสือนี้มันเอียง ดู <laughs> เทปสองมันจูเด้ ตัวหนังสือมันเป็น ฮะไม่มันหนาจัง โอเคสงสัยต้องออกจากโลกนี้แล้วก็จะเล่น Minecraft Mode Survival กันต่อ Minecraft Mode Survival โลกนี้โอเค วันที่20อ๋อ ฮะ ฮะ โอเค อาจจะโลกนี้นั่นแหละใช่ เราไม่เราโหลดโลกนี้กันเถอะ ไปกันโอ้เรามาอ่านนี้รอกันดีกว่า โอ้ไม่ตรงนี้เหมือน XP เลยอะ โอเค อีกที่เหลือก็คือประมาณนี้อะ โอเครอโหลดรอเอ้ยอ๋อถูกแล้วรอโหลดกัน โอ้เนี่ยมันจะใกล้แล้ว จากนี่ถึงนี่ใช่งั้น โอ้คลิปมัน8 นาทีแล้ว ฮะ Enderman มันพูดภาษาอังกฤษแบบย้อนกลับฮะ เป็นไปได้งี้เว้ย จำได้ไหมตอนนั้นที่มันจะใกล้มืด มันก็อาจจะใกล้มืดแล้ว แต่ว่าไม่มี F3 ใน Minecraft Bedrock ไง โอ้ แป๊บนึงนะ Setting แล้วก็ touch joystick ชิปชิปชิป crosshair นี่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  select select ไม่รู้ select หรือเปล่าไม่รู้โอ้ยไม่มากดอ๋อนั่นไงกดไปแล้ว ใช่ โอ้ รู้สึกว่าบรรยากาศมันจะใกล้มืดแล้ว เอาโอ้ยกดผิด โอเค ช่วยด้วยมันจะมืดแล้ว Oh no ไม่ ไม่นะ ไม่นะ อะไรอยู่ตรงนั้นอะ โอ้ โอ้นั่นไงนั่นไงได้แล้วได้แล้ว ใช่งั้นนะ โอ้ กดผิด โอ เคเรามีจุด respawn แล้วเราก็ กดผิด โอเค โอ้ โอ้เรามีอันนี้ด้วย โอ้ โอ้เราสามารถสร้างมันนั้น <gasps> แมว แต่เรามีอันนี้ด้วย <laughs> โอ้ โอ้ผิดไปโอ เค โอ้ เดี๋ยวฮะ เมื่อ กี้มันอยู่ในมือไปเมื่อกี้ ฮะ อ๋อมันเป็นไปได้ไงเหมือนเรามีสอง item เลย เหมือนเรามีสอง item พร้อม โอ้ยเย้เย้ได้แล้วได้แล้ว โอ้นี่คือบ้านมาดูว่าบ้านใครดูสิ โอ้ ไม่ใช่บ้านมัน บ้านทำไมอยู่ไหน อืม โอ้โอ้ฮะ บอกว่า oh no ไม่นะโอ้บ้านนี้เหรอ ลองดูไม่ใช่ ฮะโอ้ อาจจะบ้านนั้นว้า โอ้ ชิบะปีในไงบ้านเรา โอ้ โอ้เราต้องเก็บหินอีก โอ้ ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ โอ้ผิดปุ่ม สงสัยเราก็ต้องเก็บหินอีกแล้ว ชึบชึบชึบปึ๊บปึ๊บออฟ จะต้องใช้ pickaxe ลองย่อก่อน โอ้อันนั้นไง ทำไมทรายมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง บ้านนี้มันอยู่บนทรายได้ไง ฮะ มันถูกไหมนี่ อ๋อไม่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  มันถูกไหมนี่ ฮะ มันมีอีกอันนึงด้วยเหรอเนี่ย ฮะนั่นคืออะไร อ๋อนั่นโอ้โอ้หลังนั้นไง ไป ชีปิ๊บปิ๊บปิ๊บเก็บ นึกว่าฮีโร่บาย ความจริงคือวิลเลเจอร์ที่อยู่ตรงนั้นโอ้ โอ้ โอ้ เมื่อกี้เราทำให้มันมีสองบล็อกได้ยังไงนี่ เมื่อกี้ตอนที่เราเก็บ flint แต่ว่า มันไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ไงว่าเรามี สองกรวด บล็อกสองบล็อกของกรวดเลย gravel ก็คือกรวดนั่นแหละ เอาประตูไปด้วยดีกว่า ต้องใช้นี้นี่ ใช่เก็บมันดีกว่า โอเคเรากลับบ้านกัน บ้านไหนอะลืมอีกแล้ว เอาบ้านนี้หรือเปล่าอาจจะใช่ อ๋อไปโอ้คนละบ้านผิดบ้านผิดบ้าน อู้ปูปูปูอู้ เอาละผ่านได้ด้วย ไม่มารู้สึกว่าการขยับมันมีบั๊กจัง ลองย่อ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นนะโอ เคเราลองแบบอ้าย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนี่มาไม่รู้ มา ตอนนั้น เรา มันแหลกจังแม่เธอมาไม่รู้ว่าแหลกเพราะอะไรนะตัวคลิปมัน14 นาทีแล้วนะ โอ้ อ๋อนั่นไงนั่นไง <coughs> โอ้ย เก๋ ป๊าบ ชิปปีโปปปปป เย่เย่เรามีเต็มเซตแล้ว เอานี่ เราสามารถสร้างบล็อกของอิฐได้แล้วเย่ Hot topic ฮะ โอ้ ใช่ ใช่ อะ โอเค สงสัยเราต้องไปลบความจำต่างๆโอเค ขอ pause วิดีโอก่อนนะ โอเคเมื่อกี้ โอเคเมื่อกี้ลบ เมื่อกี้ มันก็คือความจำเต็มไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ ตัวไม่หยุดอัดอะ ก็คือ problem solve ปัญหาแก้ไขแล้ว โอเค เรามาอัดคลิปโหมด survival กันต่อ แต่ก็ไม่มีคำสั่งด้วย โอ้ยกันนะก้อย อู้โหมด survival อ๋อ มันจะโอ้ เสียงอะไร มันดูแหลกจัง แหลกก็ ดูสิว่า โอ้ มันไม่ <gasps> แซลมอนแซลมอนมันไม่ ปิด ย่อ มันก็จะหยุดย่อ ไม่มาหยุดย่อไม่ได้ เดี๋ยวป๊ะเป้วป๊ะเป้ว มันก็จะแบบแล้วก็ โอ้ แล้วก็ปิ้ง โอ้ โอ้ นี่ไงมาเขา อ๋อเวลามันเท่าไหร่แล้วมันไม่มี F3 ใน Minecraft Bedrock ก็เลย เราจะทำอะไรสักอย่างดีกว่า คลิกขวาจะทำอะไรดี เราจะได้อะไรนะ ใช้ มันทำไม่ได้อะ โอ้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 แล้วใช้นี่ ฮะไม่ได้ นี่ bricks โอ้ไม่ใช่เมื่อกี้ก็ไม่ได้นี่ยังจะได้อะไรอ่ะ มันจะโอ้ เราจะได้อะไรอ่ะดูดิสิโอ้ เราจะได้อะไรอ่ะ ฮะ เทราคอตตา มันคืออะไรอ่ะ โอ้ เทราคอตตา my god เทราคอตตา Oh my god เอาโอ้ยกดผิดปุ่ม เย่ เอาหินอ๋อนี่หิน อ๋อนี่ใช่ เราเอาไม้กันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราจะดูดีกว่าว่าเวลามันเท่าไหร่แล้ว โอ้เวลาเท่าไหร่แล้ว โอ้มันจะใกล้มืดแล้วสงสัยเราต้องรีบ เราต้องรีบดู ช่วยด้วย ต้องรีบแล้วไม่นะ อ๋อ มันมีบ้านที่มีไม้ตรงนะ บ้านไหนล่ะนี่คือบ้านทามะเหรอเนี่ย โอ้ใช่ใช่ บ้านนั้นแหละบ้านนั้นแหละนี่นั่นคือบ้านที่ถูก แล้วก็เอามันไป เก็บไม้รีบเข้าบ้าน มา ไม่เอาเสียงอะไรเดิน อ๋อนึกว่าฮีโร่บราย เฮ้ย มันจะใกล้มืดแล้ว โอ้ เราดูดวงอาทิตย์จากทะเราดูดวง เราดูดวงอาทิตย์ โอเคย่อดีกว่า เราดูดวงอาทิตย์จากทางนั้นได้ รอดวงอาทิตย์ตกดีกว่าโอ เคเราจะรอดวงอาทิตย์ตก โอเคเรานอนได้ยัง โอเค โอเคในแชท โอ้ผิด ในแชทมันก็แชทยาวมาก เอาเวอร์ วิลเลเจอร์ ออกไป โอ้ ขอโทษนะครับขอโทษนะวิลเลเจอร์ โอ้มันปิดประตูแล้วโอเค สายเราต้องไปหาอาชีพ กับวิลเลเจอร์ โอ เคแล้ว ต้องย่อเพราะว่ามันดู lag มากจนมาแทบจะ control ไม่ได้ ปีโอ้ โอ้ ผิดปุ่ม ฮะ โอ้เรามีไม้อีกแบบหนึ่งแหละ ทำไมเราไม่ลองแบบใช่ ชึบ ก็ไป อย่างนั้นแล้วก็แบบย่อแล้วก็แบบ เปลี่ยน แล้วก็ ไปอุ๊ Oh my god Oh my god ทำไมขนาดเราอยู่ไกลมากขนาดนี้เรายังแบบอันนั้นได้เลยโอเคอย่างนั้น โอ้ ชิ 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 ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นนะโอ้ นั่นมันหลุมดำ โอเคแต่ว่า เราเข้าบ้านก่อนดีกว่า ใช่เพราะโอ้ ใช่เพราะว่าเราโอ้ย ไม่ใช่ดูดีขึ้น โอเคแล้วทีนี้ก็ต้อง <coughs> โอ้มันจะแตกแล้ว สงสัยเราต้องสร้าง หีบดีกว่าโอ้ผิดโอ้ หีบ แต่ที่เราจะสร้างเครื่องมือ โอ้มีแค่4สเต็กเอง เราจะสร้าง อ๋อใช่หีบ โอเคคลิปมัน23นาทีแล้วโอ้ แก่แล้วเราก็ต้องวางหีบแล้วเราก็ใช้หีบแล้วทีนี้เราก็ใส่เครื่องมือในนั้น ให้หมด มันก็จะพังแล้วนี่ใช่ โอเคเราก็ต้อง คราฟเครื่องมือในนั้น เชล เชลโอ้ โอ้ว้าว ไม่นะ สร้าง สติ๊กเตลโอ้ หมด โอ้ สร้าง pickaxe สร้าง นี่ ฮ่าฮ่า โอเค ไม้หมดโอ้อย่าโอ้ เชี่ยวเชี่ยว เรามีจำนวนพอๆกันนี่ เอาหิน โอ้ สิ่งที่ basic ใน Minecraft เรามาวางไว้ตรง นี้ โอเค ฮะ ไม่มีบล็อก ไม่มี emerald ในนั้นด้วย เมื่อกี้เราเดินผ่านประตูอีกแล้ว ถ้าเกิดมาทำ ฮะ มันก็ยังทำถึง โอ้หมายถึงอะไรอ่ะ Villager Villager ทำอะไรอยู่หรอ ขอโทษนะมาต้องทำให้มันแตก แล้วก็ใส่ฟาร์ม ฮะ getting an upgrade ฮะ โอ้ ฟาร์ม ฮะ โอ้เย่ เย่ เย่ เย่แล้วได้โอ้อีกแล้ว โอเค แต่ว่าเราเสร็จกับวิดีโอนี้โอ้ skin หาย โอเค แต่ว่าเราเสร็จกับวิดีโอนี้แล้ว ถ้าเกิดผู้ชมจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าจะให้ทำอะไรสร้าง EP ใหม่ด้วย <laughs> อะไรก็ได้ และเดี๋ยวทามะทำ EP 2ว่าสิ่งต่างๆที่คอมเมนต์มาให้ครับ บ๊ายบายครับผู้ชม บ๊ายบาย